สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโทรทัศน์ภาษามือสำหรับทุกคน Deaf Channel ดิฉัน ตั๊ด ดุจวสาบุญยประเวศ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ รายการของเราได้รับการสนับสนุนที่ดีจาก กสทช. True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยค่ะ ช่วงแรกของวันนี้ดิฉันจะนำเสนอข่าวสารและสาระน่ารู้ให้กับทุกท่านเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวงานอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องภาษามือไทยระดับหนึ่ง ซึ่งจัดโดยวิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้คนหูดี ได้มาเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับคนหูหนวกโดยใช้ภาษามือ และผู้สอนคือคนหูหนวกที่เป็นวิทยากรและอาจารย์ประจำวิทยาลัยราชสุดา โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้น 5 วัน ตั้งแต่วันที่ 15-19 พฤษภาคมค่ะ และในแต่ละวันจะมีการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน เช่น การสอนแนวคิดการทำงานร่วมกับคนหูหนวก เรียนรู้ประวัติความเป็นมาและคำศัพท์ภาษามือไทย การแนะนำตัวรวมไปถึงทักษะการใช้ภาษามือสื่อสารในชีวิตประจำวัน โดยกิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากคนหูดีหลากหลายอาชีพ ทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย พนักงานบริษัท มิชชันนารีจากต่างประเทศ และนักเรียนนักศึกษาอีกด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากคุณผู้ชมท่านใดพลาดโอกาสไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะวิทยาลัยราชสุดาจะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกแน่นอน แต่จะเป็นช่วงไหนนั้นต้องติดตามชมกันค่ะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ เพราะเราจะพาไปพูดคุยกับหมอฟันท่านหนึ่ง ที่เขาได้จัดโครงการดีๆให้คนหูหนวก แต่จะเป็นโครงการอะไรนั้นติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ กลับมาอยู่กับรายการ Deaf Channel นะคะ ช่วงสนทนาของวันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์หมอฟันท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับคนหูหนวก คือกิจกรรมค่ายทันตะอาสา เรียนรู้ภาษามือ อ่านภาษาตา สู่ภาษาใจ ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รายละเอียดของกิจกรรมนี้คือ สอนให้คนหูหนวกมีความรู้ในเรื่องของการทำฟัน และรู้จักสุขลักษณะที่ดีเกี่ยวกับช่องปาก กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 11-13 พฤษภาคมที่ผ่านมา เราไปติดตามชมการสัมภาษณ์ของคุณร่มขวัญ พิธีกรภาคสนามของเรา กับอาจารย์หมอผู้ดูแลกิจกรรมนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อร่มขวัญนะคะ รับตำแหน่งพิธีกรในวันนี้ค่ะ เชิญแนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทันตแพทย์ดร.ภัชรพล สำเนียงครับ
ขอสอบถามเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ว่ามีวัตถุประสงค์คืออะไร
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ หนึ่งเลยนะครับเราทราบมาว่าผู้คนหูหนวกเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเรื่องการอ่านนะครับเลยไม่สามารถที่จะได้รับความรู้เรื่องทันตสุขศึกษาได้ค่อนข้างที่จะถูกต้องนะครับเราก็เลยอยากนำความรู้ของเรานะครับมอบให้กับผู้คนหูหนวกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้นิสิตทันตแพทย์เรามีจิตอาสานะครับเรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้พิการครับ
ในการกิจกรรมในครั้งจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ มีระยะเวลาในการจัดกิจกรรมกี่วันคะ แล้วก็ มีการทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับระยะเวลาการจัดกิจกรรมมีทั้งหมด2วันด้วยกันนะครับ สำหรับวันแรกนะครับ เราก็จะมีการเรียนภาษามือครับจะฝึกให้นิสิตทันตแพทย์ของเราเนี่ยครับฝึกการใช้ภาษามือง่ายๆเพื่อสื่อสารในคลินิกสำหรับผู้พิการทางการได้ยินหรือว่าคนหูหนวกครับ แล้วก็วันที่2นะครับเราก็จะมีการตรวจสุขภาพช่องปากคนหูหนวกนะครับแล้วก็ให้ความรู้ทันตสุขศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นปากครับเรื่องของการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ไหมขัดฟันที่ถูกวิธีด้วยครับ และนอกจากนั้นนะครับในช่วงบ่ายเราก็จะมีกิจกรรม สันทนาการร่วมกันระหว่างนิสิตทันตแพทย์แล้วก็ผู้พิการทางการได้ยินนะครับ
ก็คือ ในการที่จะมีแพทย์เนี่ยมาทำกิจกรรมในครั้งนี้เกิดจากความสมัครใจหรือว่าเกิดจากการคัดเลือกคะ
เกิดจากความสมัครใจก่อนครับ แล้วก็เราก็จะคัดเลือกผู้ที่มีทักษะทางด้านภาษามือด้วยครับ
ก็คือคนหูหนวกที่เข้ามารับบริการในโครงการนี้นะคะเริ่มแรกอะค่ะไม่ทราบว่ามีกี่คนคะ
ตอนนี้มีประมาณทั้งหมด 20 คนครับผม
ทำไมถึงคิดที่จะทำโครงการเกี่ยวกับคนหูหนวกคะที่จะสนับสนุนเกี่ยวกับคนหูหนวกในครั้งนี้
คือจริงๆแล้วเราอยากทำโครงการเกี่ยวกับผู้พิการทุกๆด้านนะครับแต่จุดเริ่มต้นเลยเราจะเริ่มที่ผู้พิการเรื่องคนหูหนวกก่อนครับแล้วหลังจากนั้นเราถึงจะขยายผลต่อไปเรื่อยๆในกลุ่มของคนตาบอดหรือว่าในกลุ่มผู้มีปัญหาทางสมอง ต่อไปครับ
ในฐานะรองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตนะคะมีคิด คุณหมอคิดว่าการที่มีนักศึกษาแพทย์มีจิตสาธารณะเนี่ยจะ มีประโยชน์ยังไงคะคือจะสนับสนุนด้านนี้ยังไง
อย่างแรกเลยก็คือหนึ่งเลยคือการที่จะเป็นคุณหมอได้นะครับจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมนะครับแล้วก็มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญของการเป็นหมอนะครับการที่เราได้มาทำกิจกรรมโครงการจิตอาสาในวันนี้นะครับก็เป็นการปูพื้นฐานให้นิสิตทันตแพทย์ของเราเรียนรู้การทำงานร่วมกับคนแล้วก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์มากขึ้นด้วยครับ
คิดว่าในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะจะมีประโยชน์จะนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างในต่อไปอะค่ะ
ประโยชน์อย่างแรกเลยก็คือนิสิตทันตแพทย์เราสามารถเรียนรู้และเข้าใจภาษามือนะครับเมื่อเจอ ผู้ป่วยที่เป็นหูหนวกนะครับเดินเข้ามาทำฟันก็จะสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ให้ความรู้กับคนหูหนวกได้นะครับประโยชน์ที่2ก็คือเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพช่องปากของคนหูหนวกในกลุ่มเล็กๆก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะขยายผลเพื่อไปกลุ่มใหญ่ๆต่อไปเพื่อที่จะเป็นผลงานวิจัยหรือว่าหาวัสดุที่มันเหมาะสมกับคนหูหนวกเฉพาะเจาะจงไปครับ
เราก็ได้สัมภาษณ์คุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอก็ เล่าเกี่ยวกับประโยชน์ในการของการทำกิจกรรมนะคะว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการสื่อสารของคนหูหนวกและคนหูดี แล้วก็คนหูหนวกที่มารับบริการในการทำฟันนะคะ ถ้าสมมติว่าได้ร่วมโครงการนี้แล้วก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในการสื่อสารนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์ตัวแทนนิสิตนะคะที่เป็นอาสาสมัครในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับประสบการณ์ในวันนี้นะคะทำให้ในฐานะนิสิตทันตแพทย์ค่ะก็ทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้เป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็ตรวจสุขภาพช่องปากให้แก่ผู้ป่วยที่พิการทางการได้ยินค่ะ นอกจากนี้นะคะทำให้ น้องๆแล้วก็เพื่อนๆนิสิตทุกคนนะคะได้ฝึกการมีจิตอาสาแล้วก็ทำให้เป็นผู้ให้แล้วก็ทำให้พวกเราได้รู้ค่ะว่าการสื่อสารกับผู้ป่วยที่พิการทางการได้ยินค่ะไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดค่ะ และเมื่อจบไปเป็นทันตแพทย์ในอนาคตนะคะสามารถที่จะทำงานสื่อสารให้ความรู้แก่ผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้ดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอมากๆนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับพวกเราคนหูหนวก และขอขอบคุณน้องๆนักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรที่มีจิตอาสามาช่วยเหลือพวกเรา ดิฉันเชื่อมั่นว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้จะได้รับการสนับสนุนต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ และช่วงหน้าเดฟแลนด์แดนไทยรอเราอยู่นะคะ ถึงเวลาของความสนุกสนานแล้วค่ะคุณผู้ชม สัปดาห์ที่แล้วน้องกั้งพาเราไปเที่ยวกันที่วังช้างอยุธยาแลพะเนียด หลายท่านคงจะได้เห็นความน่ารักของช้างไทยไปแล้ว วันนี้น้องกั้งยังพาเราเที่ยวสนุกกันต่อที่จังหวัดอยุธยา แต่จะเป็นที่ไหนนั้นติดตามชมในช่วง Deaf Land แดนไทยค่ะ คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน เรายังอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มากมาย และมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่งดงาม อยากชมกันแล้วใช่ไหมคะ เราจะเข้าไปชมว่าที่นี่มีอะไรบ้างค่ะ โอ้เจอที่นั่งแล้วค่ะ เหนื่อยมากค่ะ ดิฉันไปเดินชมสินค้า ที่เนี่ยมีสินค้ามากมายหลากหลายประเภท และยังมีอาคารทรงไทยแบบในสมัยอยุธยาด้วย ดิฉันชอบมากค่ะ สวยมากจริงๆ ดิฉันจะไปหาซื้อของที่ระลึกนะคะ เราไปชมทางด้านนั้นกันดีกว่าค่ะ ที่นี่มีสร้อยคอและเครื่องประดับอื่นๆให้เลือกมากมาย สวยไหมคะ ดิฉันซื้อทั้งสร้อยคอและแหวนสวยมากค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบเครื่องประดับสวยๆอย่างนี้ มาเลือกซื้อกันได้ที่ตลาดน้ำอยุธยานะคะ การแสดงที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ เป็นการแสดงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติไทยในสมัยอยุธยา ที่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของบรรพบุรุษที่ต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศ จนทำให้อนุชนรุ่นหลังอย่างพวกเราได้อยู่ในแผ่นดินที่สงบสุข เราจะไปชมการแสดงกันนะคะ หลังจากที่ได้รับชมการแสดงแล้ว ดิฉันรู้สึกว่ากว่าประเทศไทยของเราจะเป็นปึกแผ่นอย่างเช่นทุกวันนี้ บรรพบุรุษของเราต้องต่อสู้อย่างสุดชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน ที่น่าประทับใจคือผู้คนมากมายสนใจมาชมการแสดงนี้ค่ะ การมาเที่ยวที่ตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้ทำให้เราได้ชมสินค้ามากมาย และได้ชิมอาหารเลิศรสที่สำคัญ ห้ามพลาดการนั่งเรือล่องชมบรรยากาศรอบตลาดน้ำแห่งนี้ เพราะจะทำให้เราสัมผัสกับความงดงามของอาคารบ้านเรือนในอดีต และเห็นถึงวิถีชีวิตของผู้คนริมฝั่งน้ำ ไปสัมผัสบรรยากาศพร้อมกันค่ะ วันนี้สนุกมากค่ะ ที่ตลาดน้ำอโยธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ครบครัน มีทั้งอาหารสินค้าและกิจกรรมที่สนุก เช่นการล่องเรือแบบนี้ค่ะ ดิฉันมีของที่ระลึกมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ เพียงตอบคำถามว่าสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าอะไร ส่งคำตอบเข้ามาได้ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ และเราจะจัดส่งของรางวัลให้ถึงบ้านค่ะ ครั้งต่อไปดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้น ต้องติดตามชมในสัปดาห์หน้า ห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่คือความสนุกสนานของเดฟแลนด์แดนไทยในวันนี้ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่น้องกั้งพาไปชมในวันนี้มีชื่อว่าอะไร หากทราบคำตอบแล้ว ส่งมาที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ สัปดาห์หน้าน้องกั้งจะพาเราไปเที่ยวกันที่จังหวัดไหน ต้องรอชมกันค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากร่วมสนุก หรือต้องการแนะนำติชมรายการ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ เสียดายที่วันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบคุณ กสทช. True Vision มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ที่ได้ให้การสนับสนุนรายการของเราเป็นอย่างดี พบกันใหม่ในครั้งหน้า ดิฉันจะกลับมาพร้อมกับสาระน่ารู้ในรายการโทรทัศน์ภาษามือสำหรับทุกคน Deaf Channel สวัสดีค่ะ